ผมเสียพ่อต้อมคลิปก้อนนู่นว่าโอ้ยพ่อต้อมเซาเห็ดงะควายประกวดแล้วบ่ได้แท้ร้อยซุ่มมานี่ครับผมก็ได้มาอาทิตย์เดียว งามอีหลีจังครับพ่อเนี่ยโอ้ยครับเบิ้ง เอาอีกแล้วครับพ่อต้อม
ตอนนี้กำลังฝึกสมาธิให้อยู่นะครับ การยืนการยั้งนะครับ
ที่มันยืน กินนี่คือดอกเขาเลยอยากเก็บตีน
แม่นครับ
เป็นควายที่ smooth เอามาตั้งหน่อยอีหลีนี่ครับเบิ้งลานต้านเลย
เขาข้อดีนะครับ
นี่
ลูก อัตลักษณ์มาชัดเจนเลยนะครับ
เอายางไปเบิ้งท้ายหน่อยครับดูกหลังขาหลังยืนเหยียดดีพร้อมครับควายน้อยตัวนี้อนาคตดีแน่นอนครับ
แม่นครับ ลูกท้องสุก 100%นะครับ
นี่ครับเบิ้ง
ควายสายอุทัยนะครับบูลี่นะครับ ควายสายปูของบูลี่นะครับ แม่ของเขาสูง147นะครับ ตอนนี้ท้องเขาได้3 ปี กว่านะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่พ่อต้อมฟาร์มครับบ้านห้วยเตยตำบลเวออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพ่อต้อมนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผมมาต้อมฟาร์มครับ
อาทิตย์ที่แล้วเวียนว่างไป อาทิตย์หนึ่งอยู่เนาะ
แม่นครับ
อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนนะครับ
อากาศร้อนครับหากล้วยบ่ทัน
ครับ
นี่ครับมื้อนี้มีฝากอีกตัวครับ
วันนี้มีมาฝากอยู่ 3-4 ตัวนะครับ
3-4 ตัวเพราะว่าได้ข่าวว่ามีเด็กปั่นมาไหมโชว์บ่ครับมื้อนี้
มีมาใหม่ แม่นครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะออกมา ให้ชมน้ำกันนะครับ
พอต้อมหาอยู่เรื่อยๆครับตั้งแต่สายพัฒนาเกษตรกรเราก็หาควายงามควายประกวดลงสนามอีกคือเก่าครับ ครับตัวแรกเขารายละเอียดครับนี่
ตัวแรกรายละเอียดนะครับ ปกตินะครับความสูงอยู่ที่144นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ม่านได้10 เดือนกว่านะครับ จะเข้า11 เดือนแล้วนะครับ
สีคอดแล้วตัวนี้ครับ
ใกล้แล้วครับน้ำก็เริ่มเดินแล้วครับ
ทองก็พอได้ครับ
ท้องกับเจ้าโชคมงคลนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ครับเจ้าโชคมงคล
ว่า เมียนี่
เดี๋ยวนี้ลงมาเส้นหนึ่งนะครับเหลือ143โอ้ แม่นครับเหลือ143นะครับ
ก็ถือว่าใหญ่อ่าง
ไงอ่างนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเอาไปแล้วน่ะ การคอกล้อแล้วครับนี่เพิ่นสิคลอดแล้วนี่ครับ
รุ่นนี้เลยนะครับ ลูกตัวที่2อยู่ในท้องนะครับ ลูกตัว2อยู่ในท้อง รับประกันท้องรับประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับ
นก ครับ
รับประกันความสูงนะครับ143นะครับ
น่าจะบ่เกินนี่ครับเดือนหนึ่ง น่าจะบ่เกินนะครับ
ต อนท้องได้5 เดือนผมวัดได้144นะครับ
ครับ นี่ครับ
ตอนนี้ลงมาเส้นหนึ่งนะครับแต่ธรรมดาของควายท้อง
กล้วยทองครับ
นะครับ แมน
เราก็ยังสด
ออกลูกแล้วก็ขยับขึ้นที่เขานะครับ
เราก็ยังสดอยู่ครับ
สดแน่นอนนะครับ
น่าจะภายในเดือนอีกเดือนหนึ่งนี่แหละครับเดือนนี้แหละ ภายในเดือนหนึ่งเนี่ยครับจะคลอดเพราะว่านมเพิ่นเริ่มนั่นแหละนมตั้งเต้ากับประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก็น่าจะคลอด
แม่นครับ ควายบางตัวก็ออก10 เดือนกว่าบางตัวก็ออก11 เดือนบางตัวก็ออก11 เดือนกว่า
ครับ
หรือบางตัวก็ออก ปีหนึ่งนะครับ
แมนครับมีครับมีหนึ่งนี่ครับหน้าตา อัตลักษณ์ควายไทยครบชัดเจนครับ
ครบนะครับครบสด นะครับ
เบื้องท้ายจังน้อยนะครับพ่อ ที่เขาบอกออกแดดเขาเป็นห่วงควายทั้งเป็นห่วงคนนะครับช่วงนี้ <laughs> แดดครับอีหลี
แม่นครับ เดี๋ยวคักอีดี
แต่ยังไงก็ชัดเจนคือเขา
ฮ้อนแต่เศร้านะครับฮ้อนแต่เศร้า
ตอนนี้เขาท้ายตั้ง8 โมงครับก็ยังแดด นี่ครับ นี่ครับ ทุกอย่างดีว่ามีตำหนิครับสวยครับ
ก็เริ่มย่างยากเนี่ยนะครับ
ครับ แบงค์ก็ได้ครับพ่อตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ 63,000 บาทนะครับ
พอซื้อมากๆ <laughs> เพราะว่าเพิ่นที่ควาดแล้วไหมครับอีกเดือนเดียวก็ควาดแล้วล่ะ นี่เอาไปกับการคอกล้อรถ
ครับ
นี่ครับหู้เชียงครับ
เชื่องนะครับกินเก่งนะครับ
หน้าตาทั้งเขาก็สวย
กินยากินเฟื่องเก่งนะครับ
คุ้มมากๆครับราคานี่เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงโดนเลย นี่ครับโอ้โห อ่าง ครับพ่อตัวต่อไปเลยครับ พ่อคมที่สองแม่ลูก
คมที่สองนะครับแม่ความสูง137นะครับเบียด38นะครับ
ครับ
ลูกตัวเมียนะครับเป็นลูกของเจ้าทองสุก
ลูกของตัวใด ทองสุก
เกิดวันที่15ธันวาคมปี66นะครับ ตอนนี้ก็ได้4 เดือนกับอีก12 วันนะครับ
สถานะแม่ด้วยครับ
สถานะแม่ผสมเก้าเจริญนะครับได้เดือนเต็มแล้วนะครับแต่ว่ายังพอท่านตรวจท้องนะครับ
รอบกลัวแล้วครับถ่ายอีกสัก10-20 มื้อ
แม่นครับ
ยังตรวจครับ
นี่คือเอกสารของแม่นะครับ เอกสารของแม่
เอกสาร2ชุดเลย
แม่ครับนี่เอกสารของแม่นะครับที่ผสมไว้นะครับได้เดือนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่านี่ใบเกิดลูกนะครับ ใบเกิดลูกนะครับ ท้องสุกนะครับ
นี่คือโค้มพัฒนาของแท้
แม่น
พัฒนาถึงตัวลูกติดแล้วก็ตัวในท้องเรา
นะครับลูกเป็นตัวดีมากๆเลยนะครับ
เบิ่ง ตัวดีครับ
4 เดือน4 เดือนกับอีก
ถือว่าแม่ส่งลูก แข้งขายาวนะพ่อเนาะ
12 มื้อนะครับ แข้งขาเง่ากระดูกใหญ่นะครับ ความเง่าของลูกเง่านะครับ
แม่ลำตัวยาว
เข่าข้อดีนะครับ
แม่นครับเบิ้ง เป็นโยงเลยล่ะควายตัวเนี้ย
เป็นโยงนะครับ
ควายน้อยตัวนี้เป็นโยงเลยล่ะครับ
กระดูกกำลังมาแล้วกระดูกกำลังสางนะครับกำลังใหญ่นะครับ
โยงเราเอื้อกหมักเผามาตั้งหน่อยอีหลีนี่ครับเบิ้งล้านต้านเลย
เข่าข้อดีนะครับ ลูก อัตลักษณ์มาชัดเจนเลยนะครับ
อันยางไปเบิ้งท้ายหน่อยครับดูกหลังขาหลังยืนเหยียดดีพร้อมครับควายน้อยตัวนี้อนาคตดีแน่นอนครับ
แม่นครับ ลูกท้องสุก 100% นะครับ
นี่ครับเบิ้ง เกินแม่อีหลีครับตัวนี้
เพราะว่าผสมเองอยู่ข้อเข้านะครับ
ถือว่าตัวนี้ทรงลูกมากๆเราจะท้องสูงก็คือบอกแล้วครับเบอร์หนึ่งตอนนี้ <laughs> เบอร์หนึ่งถือว่าเบอร์หนึ่งของควายยักษ์ครับ
แม่นครับ 4 เดือน4 เดือน4 เดือน12 มื้อนี้ ขึ้นไปหาสวงน้ำแม่ล่ะครับ
แม่นครับ
หาสะโพกแล้วนะครับ
ท้องสุกเจ้าเขาได้เรื่องควายยักษ์อยู่อุทัยที่หนึ่งนี่ครับ
แม่นครับ
ยักษ์ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ เอาเบื้องทั้งหน้าแม่เพียงน้อยครับจุดเด่นของเพิ่นคืออัตลักษณ์กับมาดีมาก
มาดีมากนะครับ
เพิ่นเลยส่งหาลูก
นี่คือลูกตัวที่สองนะครับลูกตัวที่สามสิไปนะครับ
โอ้ แบ่งไหนกับพ่อคมนี่
คมนี่เปิดไปที่ 60,000 บาทนะครับ
บุพอซื้อครับพอซื้อมากๆตั้งลูกโตเดียวนี่กัน
มันเห็นแล้วนะครับเห็นลูกแล้วนะครับ
มันเห็นแล้วไหมครับเห็นผลงานแล้ว
เห็นผลงานแล้วนะครับ
ผู้ใดหาแม่ส่งลูก เนี่ยครับเอาแม่ไป ลูกนี่ผลิตออกมาไว้จะขายอย่างเดียวเลยครับไว้ถ้าเดินสนามก็ได้เพราะว่าลูกโตดีมากถือว่าส่งลูกมาก
แม่นครับ ลูกตัวดีมากนะครับ
นี่ครับเราแม่ก็มีโอกาสติดสูง เพราะว่าผ่านเรารอบกว่าแล้ว
รอบกลัวแล้วนะครับ
ราคาคุ้มเลย
รอบหนึ่งกับอีก 10 มื้อนะครับ10 มื้อ 11 มื้อ
ผมมักเรื่องลูกไงครับลูกโตดีเราหันแม่ส่งลูกขนาดนี้นะเพื่อนบอกว่าส่งลูกเบิ้งที่ลูกอย่างเดียวเลยครับแม่งามขนาดนี้ส่งลูกบ่งามก็คือเก่าครับ
คือเก่านะครับ
นี่อ่ะ
เบื้องที่ลูกเบื้องที่ผลงานของลูกนะครับ
เบิ้งที่ลูกครับ
อันนี้ลูกเขาเนี่ย ยังไม่ท่านได้ทายพยาธิให้นะครับท่านได้ทายพยาธิท่านได้ฉีดยาบำรุงให้นะครับ ก็คิดว่ากัน อีกจัก5 เดือนนี่ก็คือจะ
ถึกหวานถึกยาจังน้อยผมว่าที่สัตว์ผมว่าควายน้อยตัวนี้ขามันยาวโย่งเป็นควายโย่งเป็นควายที่อนาคตดีครับตัวนี้ห้ามพลาดครับ
ทายพยาธิให้นะครับ
โอเคครับพ่อตัวต่อไปแล้วครับ พ่อโคมที่สองแม่ลูก
คมที่2นะครับแม่ความสูง137นะครับเบียดเบียด38นะครับ
ครับ
ลูกตัวเมียนะครับเป็นลูกของเจ้าทองสุก
ลูกของต้น ทองสุก
เกิดวันที่15ธันวาคมปี66นะครับ ตอนนี้ก็ได้4 เดือนกับอีก12 วันนะครับ
สถานะแม่ด้วยครับ
สถานะแม่ผสมเก้าเจริญนะครับได้เดือนเต็มแล้วนะครับแต่ว่ายังพอท่านตรวจท้องนะครับ
รอบกลัวแล้วครับถ่ายอีกจัก10-20 มื้อ
แม่ครับ
จังตรวจครับ
นี่คือเอกสารของแม่นะครับ เอกสารของแม่
เอกสาร2ชุดเลย
แม่ครับนี่เอกสารของแม่นะครับที่ผสมไว้นะครับได้เดือนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่านี่ใบเกิดลูกนะครับ ใบเกิดลูกนะครับ ท้องสุกนะครับ
นี่คือโค้มพัฒนาของแท้
แม่น
พัฒนาถึงตัวลูกติดแล้วก็ตัวในท้องเรา
นะครับลูกเป็นตัวดีมากๆเลยนะครับ
เบิ่ง ตัวดีครับ
4 เดือน4 เดือนกับอีก
ถือว่าแม่ส่งลูก แข้งขายาวนะพ่อเนาะ
12 มื้อนะครับ แข้งขาเง่ากระดูกใหญ่นะครับ ความเง่าของลูกเง่านะครับ
แม่ลำตัวยาว
เขาข้อดีนะครับ
แม่นครับเบิ้ง เป็นโยงเลยล่ะควายตัวเนี้ย
เป็นโยงนะครับ
ควายน้อยตัวนี้เป็นโยงเลยล่ะครับ
กระดูกกำลังมาแล้วกระดูกกำลังสางนะครับกำลังใหญ่นะครับ
โยงเราเอื้อกหมักเผามาตั้งหน่อยอีหลีนี่ครับเบิ้งล้านต้านเลย
เขาข้อดีนะครับ ลูก อัตลักษณ์มาชัดเจนเลยนะครับ
อันยางไปเบิ้งทางหน่อยครับดูกหลังขาหลังยืนเหยียดดีพร้อมครับควายน้อยตัวนี้อนาคตดีแน่นอนครับ
แม่นครับ ลูกท้องสุก 100% นะครับ
นี่ครับเบิ้ง เกินแม่อีหลีครับตัวนี้
เพราะว่าผสมเองอยู่ข้อเข้านะครับ
ถือว่าตัวนี้ทรงลูกมากๆเราจะท้องสูงก็คือบอกแล้วครับเบอร์หนึ่งตอนนี้ <laughs> เบอร์หนึ่งถือว่าเบอร์หนึ่งของควายยักษ์ครับ
แม่นครับ 4 เดือน4 เดือน4 เดือน12 มื้อนี่ ขึ้นไปหาสวงน้ำแม่ล่ะครับ
แม่นครับ
หาสะโพกแล้วนะครับ
ท้องสุกเจ้าเขาได้เรื่องควายยักษ์อยู่อุทัยที่หนึ่งนี่ครับ
แม่นครับ
ยักษ์ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ เอาเบิ้งทั้งหน้าแม่ไปยังน้อยครับจุดเด่นของเพิ่นคืออัตลักษณ์กับมาดีมาก
มาดีมากนะครับ
เพิ่นเลยส่งหาลูก
นี่คือลูกตัวที่2นะครับลูกตัวที่3สิไปนะครับ
โอ้ แบ่งไหนครับพ่อคมนี่
คมนี่เปิดไว้ที่ 60,000 บาทนะครับ
บุพอซื้อครับพอซื้อมากๆต้องลูกโตเดียวนี่ก็
มันเห็นแล้วนะครับเห็นลูกแล้วนะครับ
มันเห็นแล้วไหมครับเห็นผลงานแล้ว
เห็นผลงานแล้วนะครับ
ผู้ใดหาแม่ส่งลูก เนี่ยครับเอาแม่ไป ลูกนี่ผลิตออกมาไว้จะขายอย่างเดียวเลยครับไว้ถ้าเดินสนามก็ได้เพราะว่าลูกโตดีมากถือว่าส่งลูกมาก
แม่นครับ ลูกตัวดีมากนะครับ
นี่ครับเราแม่ก็มีโอกาสติดสูง เพราะว่าผ่านเรารอบกว่าแล้ว
รอบกลัวแล้วนะครับ
ราคาคุ้มเลย
รอบหนึ่งกับอีก 10 มื้อนะครับ10 มื้อ 11 มื้อ
ผมมักเรื่องลูกไงครับลูกโตดีเราหันแม่ส่งลูกขนาดนี้นะเพื่อนบอกว่าส่งลูกเบิ้งที่ลูกอย่างเดียวเลยครับแม่งามขนาดนี้ส่งลูกว่างามก็คือเก่าครับ
คือเก่านะครับ
นี่อะ
เบื้องที่ลูกเบื้องที่ผลงานของลูกนะครับ
เบิ้งที่ลูกครับ
อันนี้ลูกเขาเนี่ย ยังบ่ทันได้ทายพยาธิให้นะครับ ท่านได้ทายพยาธิท่านได้ฉีดยาบำรุงให้นะครับ ก็คิดว่าคัน อีกจัก5 เดือนนี่ก็คือจะ
ถึกหวานถึกยาจังน้อยผมว่าที่สัตว์ผมว่าควายน้อยตัวนี้ขามันยาวโย่งเป็นควายโย่งเป็นควายอนาคตดีครับตัวนี้ห้ามพลาดครับ
ทายพยาธิให้นะครับ
โอเคครับพ่อตัวต่อไปแล้วครับ ตัวที่3เด็กปั้นตัวใหม่นี่ครับเด็กปั้นตัวใหม่ของพ่อต้อมที่ผมเสียพ่อต้อมคลิปก้อนนู่นว่าโอ้ยพ่อต้อมเสาเห็ดงะควายประกวดเราบ่ได้แท้ร้อยซุ่มมานี่ครับของก็ได้มาอาทิตย์เดียว งามอีหลี หาอย่างไหนครับพ่อ
รายละเอียดนะครับ อายุของน้องเขานะครับ1 ปี 5 เดือนกับอีก10 วัน 11 มื้ออื่นนะครับ
ถือว่า17 เดือน
ครับแม่นครับ
น้อยๆน้องเขาซื้อวางเลยครับ
น้อง เจ้าของเก่าเอิ้น เขาหยังเนาะ ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าผมยังคิดซื้ออยู่ผมเปลี่ยนซื้อให้น้องเขาไหมนะครับ
เพราะว่าตัวนี้ซุ่มอีหลีผมมารอบก้อนมาเห็นเรารอบอาทิตย์ว่างหันที่พ่อตอมพ่อไทยว่าพ่อตอมไปลอยเอาตัวนี้ครับ <laughs> เพิ่นเป็นลูกตัวใดพ่อ
ลูกเบิ้มพันล้านนะครับเกิดจากแม่ที่สูง147นะครับ ตอนนี้น้องเขาน่ะอายุ1 ปี 5 เดือนกับอีกตีไว้รถ10 มื้อนะครับ
ครับ
สูง139นะครับ
โอ้ถ้าไปลงรุ่นส่วนสูงว่าเกิน140นี่โอ้
ครับ
มันแท้
แม่นครับ
<laughs> งามครับตัวนี้ เอาเบื้องนั้น
งามนะครับได้ครบทุกอย่างครบนะครับ
เบื้องหน้าเพิ่น
หน้าสวยนะครับ
หน้าหวานหน้าสวย
หน้าสวย
เบื้องครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับแล้วก็ เข่าข้อดี แนวสันหลังเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
เอาเบื้องด้านข้างนี่ครับ เนื้อหนังมาเต็มอีหลีครับต้องยอมรับอีหลีสายเบิ่มเพิ่นโอ้
สีดอกเหล้านะครับ
ตัวนี้สีดอกเล้าครับขาวๆจุนพูนแม่งครับเบิ้ง ถ้าได้ออกแดดนี่สิจังครับพ่อเนี่ยโอ้ยครับเบิ้ง เอาอีกแล้วครับพ่อต้อม
ตอนนี้กำลังฝึกสมาธิให้อยู่นะครับการยืนกันยังนะครับ
นี่เพิ่นยืน หินนี่คือดอกเพิ่นเลยอยากเก็บตีน
แม่นครับ
เป็นควายที่ smooth คือสมส่วนเหรอครับสมส่วน
สมส่วนนะครับ
ตั้งแต่ปลายจมูกจดหางเลยครับ หน้าสวย หัวโหนกสวยเข่าข้อดียืนเชิดดีกล้ามเนื้อช่วงไหล่หนาหลาย
หลายครับ
ไหลลงมาหาไทยนี่สวย
ท้ายใหญ่ท้ายกว้างนะครับ
เนียนไทยนี่ลงหอดพี่เลยนะครับนี่เนื้อลงหอดพี่เกลือคอขาเลย
เนื้อจับตำนะครับเนื้อจับตำ
จับตำ
กล้ามเนื้อจับตำนะครับ
เนื้อจับตำ
สวยนะครับ
ลำตัวนี่แทบเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับเอาพอยางวนจังหน่อยให้พี่พอมีน้องเขาเบิ้งครับ ท้ายก็สวยหางก็ยาว หัวสมส่วนมากๆเล็บก็สวยครับนี่แข้งขากระดูก ก้อยจับสูงสูงอยู่ เบิ่งครับท้าย เนื้อจับตำท้ายลำลามล่ะครับเงาหางใหญ่ สีนี่ถ้าออกแดดมันเด่นมากๆนี่ครับกล้วยตัวนี้มันสีขาว
ขาวจันพานเลยนะครับ
ขาวจานพันตั้งแต่หนายันหางได้ไหมครับ เบิ่ง โอ้อนาคตดีมากครับตัวนี้
อนาคตดีมากนะครับ
เปิดราคาพ่อตัวนี้
ก็
คือโดนแต่
คิดว่าจะ <laughs> เปิดเที่ยงแหละครับ
เอาเปิดเบิ้งครับเปิดราคาพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งเพื่อนเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยแหละ
ถ้าเปิดกันป่วยเนาะ
ครับ
ครับ ก็เปิดไว้ที่ 450,000 นะครับ
450,000ครับ
นี่ครับ
ผมอยากขึ้นไปช่วงน้องสตางค์ไม่ราคานี่แหละครับผมบอกเลยผมมีไผ่หูแต่ผมหู
ครับ
ปั้นแตะซ้ำนี่แหละครับ
แม่นครับ
ทรงมอบ1.3 ล้านครับ ปั้นเรื่อยๆเราตัวนี้คือกันเลยครับ วันเลข11แต่คนละสี
แต่คนละสีนะครับ
เนี่ยครับเบิ้งครับเป็นแรงบันดาลใจถ้าผู้ใดมีแบบนี้ เนี่ยครับมีแบบนี้อดทนรอยังน้อยเห็ดลงสนามก็ยังพอต้อมได้จับเงินล้านล่ะครับ เบิ้งยืนดี
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ เอาความอดทนความพยายามสู้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเขาควายประกวดเขาต้องเฮ็ดเรื่อยๆสู่ทุกสนาม
แม่นครับ มันเอาไป
ผมว่าตัวนี้ก็จะ
ประกวดนะครับ
มีเจ้าของไว้นะครับเพราะว่ากระแสควายงาม มาดีมากๆทุกกระแสทุกควายเนื้อควายเลี้ยงควายพัฒนาณตอนนี้นะครับณปัจจุบันมือนี้วันที่27
มาดีมากๆ
เมษายนผมว่ามาดีมากกระแสซื้อขายอู้หลาย
มาดีมากนะครับ
มาดีมาก เสียดายครับตัวนี้บ่ได้ไปงานอุบลน้ำเพิ่น
บอ ก็ มีทีมงานนะครับโทรมาส่วนไปอยู่นะครับแต่ว่า
นี่ไหมครับโอ้ย
มัน ยังบ่ทันพร้อมนะครับ
เมื่อพร้อมเนาะครับของมาอาทิตย์เดียว
ครับบ่ทันพร้อมเพราะว่าการยืนก็ยังบ่ทันได้เก่งปานใดนะครับ
เพราะว่า ครับ อาทิตย์เดียวไหมครับเบิ้งเขากับท่านได้เปลี่ยนอยู่เบิ้งครับเขาดำเขาเก่า
งาน เขาก็เก่าอยู่นะครับผมบ่ทันได้เปลี่ยนให้นะครับ
นี่ครับควายงาม ควายงามบ่ได้อยู่ในฟาร์มใหญ่นะครับอยู่น้ำคอกกันบ้านเขางานออกมานี่ครับ งามครับ
งามนะครับ
งามงามเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้นะ
098 ครับ
ครับ
9464421 นะครับ
นี่เป็น add ไลน์แล้วก็เฟซบุ๊ก
Facebook add ไลน์อันเดียวกัน
เดี๋ยวยังมีอีกโคมหนึ่งนะพ่อนะมีอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่เขาสิเปิดเดี๋ยวได้อัด
ตัวนั้นเป็น แชมป์หลายสนามนะครับ
ตัวนั่นบอกครับ
แมนเป็นแต่ว่าเป็นควายเผือก ครับ เป็นควายผู้นะครับอายุ3 ปีนะครับผสมได้แล้วนะครับรีดน้ำเชื้อได้พร้อมนะครับ
พ่อต้อมได้อัดวิดีโอไปแล้วผมก็เลยบ่ได้เสียเวลาถ่ายพ่อต้อมอัดไปแล้วเดี๋ยวเขาเอามาต่อให้เลยเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
เราติดตามให้จบคลิปครับยังมีอีกครับ
ไอ้สำหรับควายตัวนั้นนะเจ้าท้องขาวนะครับ
เจ้าท้องขาว
ครับ
นี่ครับ
ครับ ควายเผือกตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์นะครับ เป็นลูกของเจ้าแก้วฟ้านะครับ แม่เผือกพ่อเผือกนะครับ ตัวแม่เป็น ควายสายอุทัยนะครับปูลี่นะครับ ควายสายปูของปูลี่นะครับ แม่ของเขาสูง147นะครับ ตอนนี้น้องเขาได้3 ปี กว่านะครับ3 ปีกว่าด้วยความสูงตอนนี้นะครับ155นะครับ บ่ขาดนะครับรับประกันความสูงนะครับ ซึ่ง เจ้าท้องขาวนะครับ เป็นควายเผือกที่ปอดมากๆเลยนะครับ ที่จะอยู่จมูกนะครับไม่เดียวนะครับนับถึงได้นะครับจะจมูก ได้แชมป์หลายสนามนะครับ การันตีเลยนะครับ แชมป์หลายสนาม ถ้วยนี้นับบ่ได้นะครับมันหลายนะครับ ซึ่งมื้อนี้จะนำมาเปิด ราคานะครับ เปิดราคาไว้ที่650,000 บาทนะครับมื้อนี้นะครับ ก็ สำหรับ ท่านใดฟาร์มใดที่สนใจนะครับ ก็ ยินดีนะครับ ยินดีแบ่งให้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0989464421 นะครับ ที่พ่อต้อมฟาร์มนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ประวัติพันธุกรรมชัดเจนนะครับการันตีรับประกันให้ได้เลยนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เขาข้อดีเลี่ยมตัวดีเลี่ยมท้ายดีนะครับกระดูกโครงสร้างไงนะครับ แล้วก็รับประกันว่าตรงปกนะครับ เบื้องข้างหน้าได้เลยนะครับข้างหน้า หน้าน้องเขานะครับ หน้าสวยหน้างามนะครับ กระดานโค้นเขาใหญ่นะครับ ลูกข้าวใหญ่นะครับ เขาข้อดีในหนากว้าง เยี่ยมโต ดี แนวสันหลังดีนะครับ สามารถ นำไปประกวดได้อีกนะครับ สามารถนำไปประกวดได้อีกซึ่งตอนนี้นะครับทางเจ้าของเพิ่น นะครับ เพิ่นก็บ่มีเวลาที่จะเฮ็ดประกวดนะครับ ก็เลยเอามาเปิดแบงค์นะครับ เอามาเปิดแบงค์ ครับพ่อพันธุ์เผือกนะครับในอนาคตได้ เป็นพ่อพันธุ์เผือกในอนาคตได้ ซึ่งเจ้าทองขาวนะครับ เจ้าทองขาวนี่ เชื่องนะครับเชื่อง ประจำอยู่ฟาร์ม ฟาร์มหนึ่ง BK ฟาร์มนะครับ BK ฟาร์มอยู่ อำเภอเมืองนะครับ หนองบัวลำพูนะครับ
ติดต่อพ่อต้อมก็ได้
ครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
ว่าติดต่อผมก็ได้ว่าซั่น
ก็ ถ้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามา ติดต่อมาเบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ รายละเอียดนะครับ อยากทราบรายละเอียด ก็ให้โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้ให้นะครับ ก็ยินดี ให้คำแนะนำและก็รายละเอียดต่างๆรับประกันว่าบ่ผิดหวังแน่นอนตรงปกนะครับ ตอนนี้ก็เปิดผสมแล้วนะครับเปิดผสมแล้ว ผสมเก่งนะครับ เปิดผสมไว้ในราคา 2,500 บาทนะครับ ผสมจริงนะครับ รายละเอียดอย่างต่างๆนะครับ ค่อยโทรเข้ามาอีกที่หนึ่งนะครับ
เอาพ่อฝากโปรโมชั่นเขาเนี่ยการจัดส่งต่างๆ
ครับการจัดส่งนะครับสำหรับฟาร์มของพ่อต้อมฟาร์มนะครับ กับบริการส่งฟรีนะครับ
ครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับ
ถ้าสำหรับไอ้ภาคอื่นนะครับ ก็ เขาจะค่อยคุยกัน
ครับ
ถ้าตกลงราคากันนี่แล้วนะครับ
ครับ
อาจจะซอยค่ารถค่าเรือกันผู้ละเคิงนะครับ
ครับ
หรือแต่กับบ่แรงน้ำใจหรอกครับ
ครับ
ครับสำหรับพ่อต้อมฟาร์มนะครับ
เขามาคุยกันได้เขาครับโทรเขา
คุยกันได้ที่เก่านะครับ ก็
ใบซื้อขายเขา
ใบซื้อขายใบรับประกันนะครับ
นี่สำคัญครับ
มีผมจะเฮ็ดขึ้นมา ให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเก็บไว้นำกันนะครับ
สองชุด ครับ ครับ
เพื่อว่าในระยะเวลา15 มื้อเนี่ย
ครับ
ควายมันเป็นหยังนะครับ
ครับ
เขาก็ได้เอาใบรับประกันนี่แหละ
ครับ
เอามาบอกกันนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ รับประกันว่าควายทุกตัวที่ส่งให้ลูกค้านะครับ
ครับ ครับ
ตรงปกทุกตัว
ตรงปกครับผมกับว่าตรงปก
นะครับตรงปกนะครับ
ในกล้องจังใดผมการันตีว่างามกว่าในกล้องแน่นอน
แมทนะครับ
เราบ่มีหลอกตาแน่นอนครับเรากล้องใหญ่ครับกล้องในมาตรฐานถึงผมว่าผมก็ว่ามันชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าชัดเจนสุดๆแล้ว
ครับสำหรับพ่อต้อมนะครับ
ครับ
ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้นำนะครับกับพี่น้องเกษตรกรและ
ครับ
FC ทุกๆท่านนะครับ อยากปรึกษาเรื่องควายนะครับก็ให้โทรเข้ามานะครับ
สนใจควายราคาไหนเกียรติไหน
เกรดใดก็ให้โทรเข้ามานะครับ
ครับ สามารถ
รับประกันนะครับ
โทรสั่งได้ให้หาให้ได้
ครับ
ทุกเกียรติทุกราคาล่ะครับบ่แม่นว่าเห็นพ่อต้อมจับควายลงสนามทุกงานทุกงานเสียบ่กล้าถามซื้อตัวละ4-5 หมื่น 3-4 หมื่นมีคือเก่าล่ะครับ
มีคือเก่านะครับ
โทรมาถามครับมีโอกาสก็หามาให้คือเก่าครับ
มีคือเก่า มีคือเก่า เดี๋ยวมือข้างหน้านะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังซุ่มไว้นะครับ
ครับ
ลูกชายของลุงเพชรนะครับ
นี่
เอามาไว้แล้วนะครับ
ว่าผมคุ้นอยู่นะตัวนี้ <laughs> ผมเห็นผ่านๆอยู่นะตัวนี้คือจริงๆเป็นอย่างที่เห็นผ่านๆพอมันบ่ได้มีหลายดีครับ
และ ราคาผมบอกให้เลย
ครับ
เกษตรกรมากๆนะครับราคาเกษตรกรมากๆ
เพราะว่าผู้ใดมีผมว่ามันก็เป็นที่จุดสนใจเรามีจุดที่จำง่ายทุกคน หุ่มหอม
แม่นครับ คือลูกลุงเพชรตัวนี้นะครับจะบอกให้ฟังก่อนนะครับคร่าวๆเดี๋ยวเอามาเปิดตัวให้เบิ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เกิดจากแม่ที่สูง144นะครับ
ครับ
ซึ่ง เจ้าของเก่าเพิ่นเนี่ย เดินทางไปหาซื้อน้ำเชื้อของลุงเพชรมาเก็บไป
อืม
เพื่อที่จะผสม
ครับ
ของแม่เขาพอผสมแล้วก็ถือว่าติดท้อง ออกมาแต่ว่าออกมาได้ตัวผู้นะครับ
ครับ
ตัวผู้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ
อืม
ตัวดีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาออกมาเปิดตัวให้เบิ่งก็อีกประมาณจัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับจะออกมานะครับราคาเกษตรกรนะครับ
เตรียมเนื้อเตรียมตัวจังหน่อย
บอกกันเลยเกษตรกรนะครับ
เปิดเล่นบ่ครับ
แม่นครับ
เอามาเปิดบ่ครับ
จะคิดว่าจะเอามาเปิดนะครับจะเอามาเปิด ให้สำหรับเกษตรกรหรือ
นี่ครับ
FC ที่เพิ่นต้องการอยากได้นะครับอยากได้จริงๆ
ห่างหายจากวงการไปโดนนะครับลูกลงเพชรในการซื้อขายเปลี่ยนมือไหม
มั นหายากนะครับหายากแล้วแทบจะบ่มีเลยนะครับ
ปีที่แล้วเขายังเห็นว่าซื้อขายกันดุ
อันนี้ก็ แม่นครับ
มี 2-3 โต
ครับ
ปีนี้เงียบ
อันนี้ผมไปซื้อแม่เขาออกมานะครับ <coughs> จากท่านปลัดนะครับอยู่เมืองกาฬสินธุ์เฮานี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับบัดที่นี่ แล้วก็ มันห้องนะครับห้องหาแม่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยโทรมาให้ไปเอาลูกมาไว้กับแม่นะครับ
เอาลูกมา เลยได้เลยครับ
แม่นครับ ก็ในราคาเกษตรกรก็ จากเกินให้ฟังก่อนราคานะครับ
ครับ
ก็ แสนกลางๆนี่แหละครับ
บกขวมล้าน
แสนนะครับ
แสนกลางเลย
แม่น นะครับ
นี่ครับ
100,000 กว่าๆว่าง่ายๆแม่น
อ๋อ100,000 กว่า โอ้โห พอซื้อน่าติดตามผมว่า
ซึ่งผมอ่ะว่าตรงๆรถ
ครับ
ที่ผมจะมาเปิดแบงค์เนี่ยเพราะว่า สำหรับตัวผมอ่ะ ผมควายผูน่ะ
ครับ
ผมเอามาไว้ฟาร์มไม่ได้
ครับ
เพราะว่าอย่างลูกเล็กเด็กแดงมันก็มีนะครับเกิดมือใดมือหนึ่งมันไอ้นั่นขึ้นมาไอ้ลูกเต่ามันสิจับน้ำหยักนะครับ
ครับ ครับ ถึงถ้าผู้ใดติดตามพ่อต้อมก็จะเห็นว่าพ่อต้อม มีชื่อเสียงดังมาด้วยควายแม่
ครับ
ควายแม่สาวเฮ็ดลงประกวดก็มีแต่ควายแม่จับควายแม่
ครับ
มันถือคนละอย่างกันครับ มันถือคนละอย่าง
แม่นแม่นครับ
มันถือคนละอย่าง เลี้ยงขึ้นคนละอย่าง
ก็ขอฝากไว้นำนะครับ
ติดตามคือเก่าครับ ฝากติดตามคือเก่า มีมาเรื่อยๆ มีทุกราคา มีทุกเกรดครับ
มีทุกราคา มีทุกเกรดนะครับ
ครับ ปรึกษาได้คือเก่าครับ มาตรฐานก็คือเก่า
ครับ
โอเคครับ ฝากให้พี่น้องเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับท้ายคลิปครับ ขอบคุณพ่อต้อมครับ
ครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ